วิธีหาลูกกวาดใน map เก้าสิบเก้า คืนเพื่อนำไปแลกอาชีพใหม่ วิธีที่ หนึ่ง ให้เราต่อสู้กับพวกลัทธิ เราก็จะมีโอกาส drop เทียน และวิธีหาเทียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดกล่อง แต่ดวงผมไม่ค่อยดีนะสิ ก็เลยเปิดไม่ได้เลย วิธีที่ สอง ให้เราดูแผนที่แล้วก็ตามหาบ้านรูปทรงแบบนี้ จากนั้นให้นำเทียนไปวางที่บ้านหลังนั้น จนบ้านมีแสงขึ้นมา แต่คอยระวังพวกสัตว์ประหลาดที่จะมาไล่ตามเราด้วยนะ แนะนำให้วางเทียนตอนกลางวันก็ได้ แล้วค่อยมาเคาะประตูบ้านตอนกลางคืน วิธีที่ สาม ให้เราไปเคาะประตูบ้าน เอ็น พี ซี เคาะได้เฉพาะตอนกลางคืนนะ จะมี เอ็น พี ซี เปิดประตูออกมา แล้วเขาก็จะโยนลูกกวาดให้เรา สาม ชิ้น แต่ว่าเราก็จะต้องลุ้นว่าเราจะโดนเลี้ยงหรือว่าหลอกนะสิ ถ้าโชคไม่ดีแล้วโดนหลอกก็จะโดนแบบนี้ โอ๊ย แก แกแกล้งฉัน ช่วยด้วย
ไปดู
Help me ไอ้ติดอันนี้อ่ะ แบบนี้ผมก็ตายนะสิว้าย
แหว
โอ๊ยผมเป็นกบเออ
น่ารัก
ทำไมมันให้ผมเป็นกบเนี่ยไอ้พวกบ้า
นี่น่ารัก
น่ารักอะไรเรา น่าเกลียดอ่ะ ไม่อยากเป็นกบอะแต่ถ้าหากเราโชคดีเราก็จะได้เค้กหรือไม่ก็ปืนเอเลี่ยนแบบนี้เลยครับ พอเก็บลูกกวาดได้เยอะๆแล้ว เราก็สามารถมาแลกของกับคุณหัวฟักทองตรงนี้ได้เลย มีอาชีพใหม่ให้แลกด้วยนะ แค่ สามสิบ ลูกกวาดเอง